สวัสดีครับวันนี้ผมก็ประดับยนต์นะครับวันนี้ก็จะพามาชมรถเข้าใหม่ของเราอีกหนึ่งคันนะครับผมนะวันนี้บอกเลยว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับผมไม่กี่วันนี่เองนะประมาณ 2-3 วันนะครับเป็น Toyota Camry นะครับผมวันนี้เป็นตัว 2.0G นะครับรถปี 2016 นะครับสีเทาดำนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ราคานะครับผมราคาตอนนี้ยังไม่มานะครับผมนะแต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะครับผมทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะหรือว่าโทรสายด่วนมาหาบอสเราก็ได้นะครับนะก็เดี๋ยวได้ราคาพิเศษแน่นอนนะต้องรีบจองนะครับผมนะเพราะว่า Camry ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันค่อนข้างฮอตปล่อยไปคันแรกนะครับผมนะคันที่2คันที่3ตามมาเลยลูกค้าถามหา Camry อย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสภาพมันสักหน่อยนะครับผมนะว่าคันนี้มี service อะไรไปบ้างนะครับผมหรือว่าคันนี้ยังต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูภายนอกกันสักหน่อยนะครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าเก็บงานไม่เยอะนะครับเก็บงานค่อนข้างน้อยนะจากที่ผมดูมาเมื่อกี้นะครับผมนะคร่าวๆนะครับผมก็จะมี1ชิ้นนะครับผมนะกันชนหน้าต้องมีแน่นอนนะครับเพราะว่าวิ่งมาเสร็จสะเก็ดหินต่างๆนะครับผมต้องทำนะครับชิ้นที่2ฝากระโปรงหน้ามาไม่ต่างกันเลยนะครับนะเอาง่ายๆรถที่เราได้มาส่วนใหญ่นะมี2ชิ้นนี้แน่นอนนะครับผมที่ต้องเก็บสีนะถ้าแบบไม่ใช่แบบว่ารถพวกวิ่งในกรุงเทพนะครับผมนะส่วนมากเราได้มาก็จะเป็นแบบรถบ้านต่างจังหวัดนะครับผมนะลูกค้าซื้อเรามาเราไป turn เราไปนู่นนี่นั่นดูรถต่างจังหวัดมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมนะสำหรับกันชนหน้ากับฝากระโปรงหน้านะครับที่ต้องเก็บสีนะเพราะว่าเศษสะเก็ดหินต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นลูกค้าขายในกรุงเทพเลยผมบอกเลยว่ารถ clean มากนะครับโอเคแต่คันนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ clean นะครับบอกเลยว่าเก็บสีเก็บงานน้อยนะครับมี2ชิ้นนะครับผมนะกันชนหน้าฝากระโปรงด้านหน้านะครับที่ต้องทำมาดูกันที่แก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายปล่อยนะครับผมนะเดิมๆเลยไม่มีแบบรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อยนะครับมาดูแม็กกันเลยดีกว่านะครับนะแม็กต้องทำนะครับผมนะไปเบียดฟุตบาทมาเดี๋ยวต้องส่งแม็กทำนะครับแล้วก็ยางนะครับผมนะอันนี้เราได้มาปลายปี 2020 ก็ดูจากสภาพแล้วดอกยางอะไรพวกนี้ยังอยู่นะครับแต่ผมขอดูเนื้อยางสักหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ารถ2ปีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับเพราะรถคันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับชิ้นที่3มีไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวลองขัดดูนะครับ <coughs> ประตูเดี๋ยวผมขอลองขัดดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมีเศษขนแมวค่อนข้างเยอะไม่ผ่านนะครับผมนะหน้าซ้ายผ่านนะครับหลังซ้ายผ่านนะครับ นี่นะเดี๋ยวลองดูนะครับอาจจะเป็นนี่คราบยานะโอเคครับผมนะก็มาดูกันที่ สะโพกซ้ายนะครับอันนี้เดี๋ยวขัดดูนะครับผมนะอันนี้ผมดูแล้วมันเหมือนคราบยาแห้งนะครับเดี๋ยวลองขัดดูนะถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวทำสีไปนะครับมาต่อที่กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าผมจิกแล้วมันไม่เข้าสีนะครับก็น่าจะขัดออกปล่อยนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมจะคงสภาพรถเดิมให้มากที่สุดนะครับไม่ค่อยอยากเก็บสีแบบเยอะอะไรมากมายนะครับก็มาดูที่กันชนท้ายกันชนท้ายพูดไปแล้วนะครับด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี park sensor มาให้4จุดเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะฝากระโปรงเดี๋ยวลองขัดดูนะครับมีอันนี้เหมือนจะเป็นคราบกาวหรืออะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะมาสะโพกขวาปล่อยนะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็มีประตูขวาประตูหลังขวานะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองขัดดูนะไม่เข้าสี ถ้าออกก็คือออก <laughs> ถ้าออกก็คือออกไม่มีอะไรมากนะครับนะโอเคเดี๋ยวประตูหลังขวาเดี๋ยวผมขอลองขัดดูก่อนนะครับประตูหน้าขวาผ่านนะครับประตูหน้าขวาผมปล่อยนะไม่มีคราบไม่มีรอยนะครับ ก็เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับสรุปง่ายๆสั้นๆเลยคันนี้เก็บงานค่อนข้างน้อยนะดูแล้วเทียบดูก็ประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับกันชนหน้าฝากระโปรงหน้านะครับผมนะเดี๋ยวกันชนท้ายตีไปเลยนะครับผมนะกันชนท้ายสะโพกซ้ายสะโพกหลังซ้ายนะครับผมแล้วก็ประตูขวาหลังขวานะโอเคก็ประมาณ5ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวลองขัดดูนะครับจริงๆจริงๆมีทำจริงๆผมว่าดูแล้วน่าจะมีแค่2ชิ้นก็คือกันชนหน้ากับฝากระโปรงแค่นั้นแหละนะที่เหลือคือเดิมๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในสักหน่อยนะครับผมนะว่าเจ้าตัว G คันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับไปโอเคครับผมนะก็มาต่อที่ภายในนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะสำหรับCamry ตัว G ธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ตัวของ Extremo นะครับเราก็จะได้มาภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับภายในจะเป็นสีเบจนะครับผมนะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับผมนะมี cruise control เหมือนกันนะครับนะแล้วก็อันนี้มีเป็นเกียร์ถุงด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไร up ความหรูขึ้นไปนะครับแล้วก็คู่หน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่ปรับไฟฟ้าตรงพนักพิงตรงนี้ด้วยนะก็ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี wireless charger มาให้นะครับนะก็เดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนพี่เขาบอกว่า iPhone 8 มันจะใช้ได้นะเดี๋ยวลองเอา iPhone 8 มาใช้ดูแต่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคือนานแล้วแหละคือมันคลิปนานแล้วประมาณปี2ปีแล้วแหละที่เราได้ตัวนี้มาใหม่ๆเลยนะลองวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นโทรศัพท์พี่แพทมั้งหรือว่าของใครเนี่ยแหละนะ iPhone 8เนี่ยแหละลองดูมันไม่ได้นะแต่มีคนใช้ iPhone 11 วางได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยมา test กันนะครับผมนะโอเคก็นะครับผมหน้าจอนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงธรรมดานะครับผมนะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับเหมือนเจ้าตัวของ Extremo นะครับ นะก็จะเป็นหน้าจอเดิมนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจนะครับผมนะลูกค้าอยากได้เป็นจอ Android นะครับผมนะเราสามารถติดให้ได้นะครับโอเคก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรหวือหวาอะไรมากมายนะสำหรับตัว G คันนี้นะครับแต่ภายในกว้างมากนะครับผมแล้วก็หรูหราตามสไตล์ของเขานะครับประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังสักหน่อยนะครับผมนะว่าได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับผมนะแล้วก็มาต่อที่ด้านหลังเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับนะเพราะด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับด้านหลังก็จะมีไฟให้ตรงกลางนะครับผมนะก็ใช้ส่องอ่านหนังสือได้นะครับแล้วก็ตรงกลางมีที่พักแขนให้นะครับผมวางแก้วได้2ใบนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยพร้อมเลยนะครับธรรมดาเลยนะครับนะสำหรับ Camry คันนี้มีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่นะครับผมที่พักแขนแอร์หลังมีมาตลอดนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับภายในก็ไม่มีอะไรหวือหวามากมายนะครับนะก็ ออปชั่นก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผมนะอาจจะขาดไปบ้างนะครับแต่ก็แลกมาด้วยแบบความกว้างของเขานะครับผมนะแล้วก็ดีไซน์สไตล์ของเขานะครับผมนะก็จะแบบหรูขึ้นมานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับภายในนะครับผมเบาะเบอร์ไม่มีเก็บนะครับผมมีเบาะหน้าขวาลืมนะครับขอไปมีเบาะหน้าขวานะครับต้องเสริมฟองน้ำนะครับเดี๋ยวเบาะหน้าขวาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมนะว่าคันนี้มีสวิตช์อะไรไปบ้างนะครับว่าถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังเปลี่ยนน้ำมันเกียร์หรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะไปดูกันเลยโอเคครับผมนะก็มาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับบอกเลยเลยว่าเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตคันนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมแล้วก็ซีลนะครับผมนะเป็นซีลเดิมนะครับ ไม่มีทำสีอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมนะ เดี๋ยวขอดูอีกสักหน่อยนะครับผมนะ ว่าจะเปลี่ยนให้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเอาเครื่องวัดไฟมาวัดหน่อยนะครับโอเคแต่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างนี่คือสภาพงามมากๆนะรถเดิมๆเลยนะครับแล้วก็สีน้ำมันเครื่องออกสีน้ำตาลแล้วนะครับผมขอดูเลขกิโลอีกสักหน่อยนะครับว่าคันนี้มีสวิตช์ศูนย์ไปหรือยังนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะสำหรับพวกของเหลวต่างๆนะครับผมการันตีได้เลยว่าก่อนออกจากเราไปนะครับผมนะเราทำให้แน่นอนนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เริ่มต้นจากเราใหม่นะครับต่อไปลูกค้าก็ต้องไป service เองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแคมรี่คันนี้นะไม่มีอะไรมากมายเลยผมบอกเลยว่าสภาพรถดีมากนะอย่างที่บอกไปนะครับผมแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะสำหรับคันนี้นะครับยางก็ได้ไปเป็นปีใหม่นะครับผมนะสภาพเครื่องสภาพ body ต่างๆนี่คือโอเคหมดเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีก่อใหม่ด้วยนะครับถ้าเจอรถในเครือในข่ายที่ผมพูดไปพวกนี้เราไม่รับซื้อแน่นอนนะครับชนหนักจมน้ำตัดต่อนะครับผมกอไม้นะครับพวกนี้เราไม่รับซื้อแน่นอนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับ Toyota Camry นะครับผม 2.0G รถปี 2016 นะครับราคายังไม่มาแต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษรีบทักแชทเข้ามานะครับผมหรือว่าสายด่วนหาบอสเราได้เลยนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะอย่าลืมนะครับผมนะ Camry ช่วงนี้ฮอตมากๆนะครับผมนะรีบจับรีบจองกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ จู